ช่อง GM-May18 Channel มองผ่านเลนย้อนรอยพระอริยเจ้า พระนักอนุรักษ์พัฒนา หลวงปู่ชาสุภัทโท ช่อง GM-May18 Channel ตอนก่อตั้งวัดสี่แยกแสงเพชร สาขาที่ 5 ของวัดหนองป่าพง ช่อง GM-May88 Channel ขอถวายความนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ คุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพ แก่พระเถรานุเถระ ผู้ที่เข้ามารับชมด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาเข้ามาร่วมรับชมรับฟัง สร้างถนนขึ้นสู่ยอดเขา เพื่อสร้างมหาวิหาร สาขาหนองป่าพงเมื่อปีพุทธศักราช 2511 มีอยู่เพียง 4 สาขาเท่านั้น และอยู่ในพื้นที่อันเป็นที่ราบ 3 แห่ง ส่วนอีกแห่งก็เป็นหินปนดิน มีสภาพเป็นภูดินแดงเตี้ยๆ ยังไม่มีสภาพเป็นภูเขา เมื่อหลวงพ่อได้รับนิมนต์จากพระอาจารย์โสม และญาติโยมชาวอำเภออำนาจเจริญ ให้ขึ้นมาปรับปรุงถ้ำแสงเพชร อันเป็นเขตภูเขาสูง เป็นที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม เสนาสนะที่พักก็มีพอสมควรแล้ว สถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งหลวงพ่อชาจะพาลูกศิษย์ออกสำรวจ เกือบจะกล่าวได้ว่าบ่อยที่สุด คือทางช่องกวางผ่าน หินสามธรรมาสน์ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกและลานหินหลังดาน อันเป็นลานหินกว้าง หรือบริเวณที่สร้างมหาวิหารตุ่นอนุสรณ์ทุกวันนี้ และทางด้านตะวันตกของลานหิน เลยไปไม่ไกลนัก เรียกว่าลานพระเวท เป็นอันว่าภูเขาทั้งลูก หลวงพ่อได้พาลูกศิษย์สำรวจหมด และรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน บางวันฉันเช้าเสร็จแล้วหลวงพ่อพาออกชมป่าเขา น้ำดื่มในกระติกที่นำไป พากันดื่มกันจนหมด หลวงพ่อก็ยังไม่พากลับที่พัก แต่พานั่งพักผ่อนและนั่งสมาธิอยู่ตามลานหิน หรือตามหน้าถ้ำต่างๆ พอตกเย็นจึงพากลับที่พัก
วันหนึ่ง มีอุบาสกอุบาสิกา ที่มาทำบุญ ณ วัดถ้ำแสงเพชรอยู่เป็นประจำ ได้เห็นสภาพของศาลาที่ทรุดโทรม ได้พูดคุยปรึกษากันว่า
ศาลาที่พักบำเพ็ญธรรมไม่ถาวรมั่นคง ใช้ได้ชั่วคราวเท่านั้น ควรจะสร้างให้ถาวรมั่นคงกว่านี้จะดีมาก ซึ่งจะทำให้พระสงฆ์และสามเณรสะดวกแก่การปฏิบัติธรรม ญาติโยมมาฟังธรรมจำศีล ก็จะได้รับความสะดวกสบายไปด้วย ในขณะนั้น หลวงพ่อได้นั่งอยู่ใกล้ๆ จึงได้ยินผู้ใจบุญทั้งสองปรึกษากัน ท่านจึงพูดขึ้นว่า สำหรับศาลาข้างล่างนี้ ให้คุณกระจ่าง แม่แสงจันทร์สร้างก็คงจะเสร็จอยู่หรอก ส่วนคุณหญิงนั้นเมื่อมีศรัทธาควรไปสร้างตรงบริเวณลานหิน ซึ่งเหมาะสมสวยงาม มองดูเห็นรอบทิศทาง เป็นที่เจริญตาเจริญใจแก่ผู้ที่ได้มาพบเห็น ครั้นต่อมาไม่นาน หลวงพ่อจึงได้เชิญคุณหญิงตุ่น ขึ้นไปตรวจดูสถานที่ ที่จะสร้างมหาวิหาร เมื่อได้ไปตรวจดูสถานที่แล้ว ก็เห็นว่าเป็นที่เหมาะสมตามที่หลวงพ่อท่านได้แนะนำเอาไว้ เมื่อไปดูมองเห็นทัศนียภาพอันสวยงามไปรอบด้าน ทำให้เกิดความรื่นรมใจในธรรมชาติที่มองเห็น หลวงพ่อท่านปรารภว่า เหมาะที่จะสร้างถาวรวัตถุสำคัญไว้ คุณหญิงตุ่นตกลงที่จะสร้างมหาวิหาร และได้พูดกับหลวงพ่อชาว่า การก่อสร้างจะต้องใช้วัสดุเป็นจำนวนมาก มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าไม่มีถนนจะขนวัสดุขึ้นมาไม่ได้ หลวงพ่อท่านจึงรับปากว่าจะสร้างถนนให้จนใช้ได้ หลวงพ่อได้นำเรื่องนี้ปรึกษากับคุณน้อยเสริมแสงสุพรรณ ซึ่งเป็นหัวหน้าเขตการทางอุบลราชธานีในสมัยนั้น ทุกคนคิดว่าไม่มีเครื่องจักรกล การสร้างถนนขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงชันเช่นนั้นยากลำบาก คงไม่มีทางสำเร็จได้ คุณน้อยเสริมจึงกราบเรียนหลวงพ่อว่า คงจะลำบากมากครับ จะต้องใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาท จึงจะสำเร็จลงได้ แต่ด้วยอำนาจบุญบารมีของหลวงพ่อชาท่าน มีมากล้น กว่าที่เราผู้เป็นศิษย์จะหยั่งทราบได้
ก่อนวันเข้าพรรษาปีพุทธศักราช 2512 หลวงพ่อชาได้ส่งพระอาจารย์ทูล จัตตสัลโล พร้อมภิกษุบวชใหม่อีก2รูป ขึ้นมาจำพรรษาที่ถ้ำแสงเพชร เพื่อร่วมสมทบกับพระอาจารย์โสม ถิรจิตโต เป็นพรรษาแรก ย้อนมาพูดถึงการสร้างมหาวิหารของวัดสี่แยกแสงเพชร
เมื่อหลวงพ่อท่านได้แน่ใจ ก็เริ่มดำเนินงานสร้างทางต่อไป อาศัยแรงงานจากญาติโยมต่างๆ ที่ทราบข่าว อาศัยแรงพระสามเณรช่วยสนับสนุน เครื่องมือที่ใช้ในการสร้าง มีมีด พร้า จอบ เสียม ชะแรง และอีปิก อาศัยแรงคนเป็นทุนเดิม หลวงพ่อชายึดถือพุทธพจน์ที่ว่า สุขา สังคัสสะ สามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำความสุขสำเร็จมาสู่เรา หลวงพ่อจึงได้พาลูกศิษย์ของท่าน ออกสำรวจเส้นทางที่จะสร้างถนนให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีถนนขึ้นยอดเขาจนกระทั่งรถยนต์สามารถขนวัสดุก่อสร้างต่างๆขึ้นไปได้แล้ว เรื่องใดที่หลวงพ่อชาได้ตัดสินใจลงมือทำแล้ว ย่อมมีทางทำสำเร็จลงได้แน่ ถ้าไม่สำเร็จท่านจะไม่ทำ อีกประการหนึ่งนั้น เป็นการแสดงให้เห็นว่า ด้วยอานุภาพแห่งธรรมะนั้น สามารถซึมซาบเข้าสู่จิตใจของมนุษย์ เป็นกำลังหนุนภายใน กระตุ้นเตือนให้บรรดาศิษย์ของหลวงพ่อ สามัคคีด้วยความจริงจังและจริงใจ จึงเป็นเหตุให้สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ได้หลายอย่าง เป็นแนวทางให้เกิดความเจริญก้าวหน้าแก่ตนเอง ประเทศชาติ และพระศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งคารวธรรมแด่หลวงพ่อชาสุภัทโท หรือพระโพธิญาณเถร จึงขอสดุดีท่านด้วยคำว่า บุญบารมีมากล้นดลส่งให้ หลวงพ่อได้สร้างถนนบนเขาสูง เพื่อประโยชน์ใหญ่กว้างหลวงพ่อจูง หวังบำรุงชาติศาสตร์กษัตรา หวังเชิดชูบูชาพระไตรรัตน์ ทรงข้อวัตรดีล้ำนำก้าวหน้า เพื่อเสริมส่งซึ่งปฏิบัติบูชา พระศาสดาสอนสั่งไว้ให้จดจำ สามัคคีพร้อมเพรียงกันฉันญาติมิตร ด้วยดวงจิตผ่องใสไม่ตกต่ำ สร้างประโยชน์ดีงามตามคลองธรรม เป็นทางนำสุขสันต์อันร่มเย็น มหาวิหารตุ่นอนุสรณ์ หรือศาลาพันห้อง เมื่อหลวงพ่อได้พิจารณาดูแล้ว จึงตกลงเห็นสมควรว่าควรจะสร้างณบริเวณลานหินกว้างบนยอดเขา ที่หลวงพ่อเคยมาหมายตาไว้ ขนาดความกว้างของมหาวิหารคือ กว้าง 28 เมตร ยาว 60 เมตร คิดเป็นเนื้อที่ 1,680 ตารางเมตร เสาและพื้นที่เทเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก หลังคามุงกระเบื้อง โดยกำหนดให้พื้นล่างของมหาวิหารเป็นแท้งเก็บน้ำฝนไว้ใช้ เป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำฉันน้ำใช้ได้เป็นอย่างดี ส่วนวันทำพิธีเทเสาเอกของมหาวิหารนั้น หลวงพ่อชาได้กำหนดเอาวันขึ้น1ค่ำเดือน7ปีจอ ตรงกับวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2513 เมื่อได้กำหนดสถานที่และเวลาในการสร้างเรียบร้อยแล้ว ได้มอบให้นายบุญทัน อัครพัฒน์ เป็นผู้ออกแบบและดำเนินการก่อสร้าง ประวัติศาสตร์บนยอดเขาถ้ำแสงเพชร ได้บันทึกไว้ในใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ว่ามหาวิหารที่มั่นคงแข็งแรงกว้างใหญ่ เป็นประโยชน์แก่ศาสนาและสาธุชน ผู้เดินทางมาเยี่ยม ได้เริ่มประดิษฐานลงแล้วบนยอดเขาถ้ำแสงเพชร นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แสงเพชรเป็นแห่งแก้วหัวแหวน แสงเพชรชื่อดินแดนเถื่อนถ้ำ แสงเพชรเป็นชื่อแทนสัจจะธรรมะแฮ แสงเพชรมีค่าล้ำบ่งชี้พุทธองค์ การก่อสร้างมหาวิหาร หรือศาลาพันห้อง ได้ดำเนินไปเรื่อยๆด้วยความเอาใจใส่ของหลวงพ่อชา ด้วยความบากบั่นของนายช่าง เมื่อมีคนงานมาพร้อม วัสดุก่อสร้างก็มีเพียงพอ จึงทำให้งานก่อสร้างรุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างมหาวิหารที่กว้างใหญ่ 1 ปี 8 เดือน 12 วัน ก็แล้วเสร็จเรียบร้อยด้วยดี
เมื่อการสร้างมหาวิหารเสร็จแล้ว คุณหญิงตุ่นได้กราบเรียนหลวงพ่อชาว่า อยากจะขอชื่อของหลวงพ่อเป็นชื่อมหาวิหาร แต่หลวงพ่อไม่อนุญาต ท่านได้ปรารภว่า คุณหญิงเป็นผู้มีศรัทธามหากุศล ได้สร้างโบสถ์ ศาลาการประเรียน โรงเรียน และถาวรวัตถุอื่นๆ มามากมาย เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ลูกหลานได้ปลาบปลื้มใจ และถือเป็นแบบอย่างต่อไป จึงสมควรให้เป็นชื่อของคุณหญิง ทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวงศ์ตระกูลอีกด้วย พระพุทธโพธิญาณภัทรมหาราช ทางด้านทิศเหนือของมหาวิหาร มีคันดินทอดยาวขนานไปกับมหาวิหาร อยู่ห่างกันประมาณ 15 เมตร มองดูคล้ายๆกับเป็นพระพุทธไสยาสน์ หลวงพ่อชาท่านเคยปรารภอยู่บ่อยๆว่า คันหินนี้มองดูคล้ายๆกับพระพุทธไสยาสน์ ต่อไปน่าจะสร้างไว้เป็นปูชนียวัตถุอันสำคัญทางศาสนา ให้อยู่เป็นคู่กับมหาวิหารนี้จะดีมาก บางโอกาสหลวงพ่อชา ก็ได้หาเวลาว่างขึ้นมาพักที่มหาวิหารบ่อยๆ ในระยะกลางพรรษา หลวงพ่อชาได้สัตตาหะ ขึ้นมาเยี่ยมให้กำลังใจ และอบรมธรรม แก่พระภิกษุสามเณรและญาติโยมผู้ใคร่ต่อการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย สัตตาหะหมายถึง กิจที่พึงทำเป็นเหตุให้ภิกษุออกจากวัด ไปพักแรมในที่อื่น ในระหว่างพรรษาได้ไม่เกิน7 วัน เช่นเพื่อไปพยาบาลภิกษุสามเณร หรือบิดามารดาที่ป่วยไข้ หรือเพื่อบำรุงศรัทธาของทายก เมื่อปีพุทธศักราช 2521 หลวงพ่อชาได้ปรารภกับบรรดาลูกศิษย์ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ว่าเสนาสนะที่พักอาศัยของพระภิกษุสามเณร มีเพียงพอแล้ว ผู้มาอยู่ปฏิบัติได้รับสัปปายะในการบำเพ็ญเพียรพอสมควรแล้ว สัปปายะหมายถึง สภาพที่เกื้อหนุน หรือเหมาะกันช่วยให้เป็นอยู่ หรือดำเนินกิจการต่างๆได้ผลดี ประกอบด้วยบรรยากาศ อาหาร ที่อยู่อาศัย บุคคลรอบข้าง อิริยาบถปัจจัยสี่ และเสวนา ยังมีปูชนียวัตถุ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชา ที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งน่าจะสร้างไว้เพื่อเป็นสมบัติของศาสนา หลวงพ่อชาได้ปรารภขึ้นว่า ตรงคันหินนี้ควรสร้างพระพุทธไสยาสน์ไว้จะเหมาะมาก จะเป็นปูชนียวัตถุอันสำคัญของลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อลูกศิษย์ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ได้ทราบแนวความคิดของหลวงพ่อชา ต่างก็พากันเห็นดีเห็นควร ตามที่หลวงพ่อได้ปรารภไว้ การสร้างพระพุทธไสยาสน์ หลวงพ่อชาให้ความสนใจเป็นพิเศษ พบใครที่พอจะให้ข้อคิดได้ ท่านก็ปรึกษาหารือ จวบจนกระทั่งวันหนึ่ง คุณหลวงวิสาร อายุ 90 ปี ซึ่งเคยรับราชการอยู่กรมศิลปากร ได้มากราบหลวงพ่อที่วัดหนองป่าพง หลวงพ่อจึงได้ปรึกษา แล้วขึ้นมาดูสถานที่ สำหรับที่จะสร้างพระพุทธไสยาสน์ คุณหลวงวิสารจึงได้สเก็ตภาพที่ลานมหาวิหารทางทิศเหนือ ให้หลวงพ่อดู เมื่อหลวงพ่อได้พิจารณาภาพสเก็ตของคุณหลวงวิสาร ก็เกิดความพึงพอใจเป็นอย่างมาก ต่อมาคุณปาน ณ ป้อมเพชร ได้มีโอกาสขึ้นมากราบเยี่ยมหลวงพ่อ ที่วัดสี่แยกแสงเพชร ท่านได้ปรารภเรื่องที่จะสร้างพระพุทธไสยาสน์ให้ฟัง ได้พบเห็นบริเวณที่จะสร้างก็เกิดความปิติเลื่อมใส จึงได้รับปากกับหลวงพ่อ คุณปาน ณ ป้อมเพชร ได้ตระเวนหาตระเวนชมพระพุทธไสยาสน์ตามวัดต่างๆ จนกระทั่งได้ไปเห็นพระพุทธไสยาสน์ที่วัดราชาธิวาส กรุงเทพมหานคร ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นผู้สร้างไว้ องค์เดิมมีความยาว2 เมตร หลวงพ่อชา พอใจเป็นอย่างมาก จึงได้ติดต่อขอความร่วมมือ กับอาจารย์บุญส่ง นุชน้อมบุญ ซึ่งรับราชการอยู่ที่กรมศิลปากรในขณะนั้น ให้เป็นผู้ปั้นและขยายหุ่นจำลองให้ หลวงพ่อได้ปรารภว่าเพื่อเป็นนิมิตหมายอันดี และเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ควรกำหนดเอาวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 เป็นวันวางศิลามงคล จะเป็นการเหมาะสมอย่างยิ่ง เมื่อถึงวันสำคัญที่จะวางศิลามงคลนั้น ได้มีหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี ท่านได้ขึ้นมาเยี่ยมหลวงพ่อชาที่วัดหนองป่าพง จึงได้มีโอกาสขึ้นมาร่วมพิธีที่วัดถ้ำแสงเพชร สำหรับชื่อพระพุทธไสยาสน์นั้น หลวงพ่อชาได้ปรึกษาหารือกับบรรดาศิษยานุศิษย์ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ให้ช่วยกันคิด สุดท้ายจึงมีมติลงความเห็นว่าควรจะมีพระนามว่า พระพุทธโพธิญาณภัทรมหาราช พระพุทธไสยาสน์องค์นี้มีความเด่นสง่า เป็นที่เจริญตาเจริญใจ แก่พุทธศาสนิกชนที่ได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะบูชา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 เป็นต้นมา คติธรรมจากหลวงพ่อชา สู่ศิษยานุศิษย์ การเลือกที่จะทำอะไรในทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องมีการจัดสรรแบ่งออกเพื่อความถูกต้อง เหมาะสม ดีงาม มีประโยชน์ เลือกให้พอเหมาะพอควร แก่กาลเทศะ บุคคลและสถานที่นั้นๆ เพราะว่าการให้ที่ไม่เลือก พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงสรรเสริญว่าเป็นการดี ดังนั้นเมื่อหลวงพ่อชามาตั้งสำนักปฏิบัติธรรม ท่านก็เลือกคนที่จะมาบวชเป็นพระหรือสามเณร ตามหลักการที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ ว่ายินดีพร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยและกฎระเบียบที่ท่านปฏิบัติอยู่นั้นหรือไม่ ถ้าใจพร้อมก็อยู่ ถ้าไม่พร้อมก็เลิกถอยกลับไปเอง
ดังคำที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า วิเจยทานัง สุขตัปปะสัตถัง การเลือกให้เราตถาคตจึงสรรเสริญ
พระเจดีย์ศรีโพธิญาณ บ่ายวันหนึ่ง หลวงพ่อได้ปรารภกับพระอาจารย์ทูลและคุณกระจ่างแซ่แต้ว่า หากจะสร้างเจดีย์ไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั้น ควรจัดสร้างตรงที่กึ่งกลาง ระหว่างมหาวิหารและกุฏินี้จะเหมาะดี เมื่อเรามองมาจากปากทางแยกจากถนนอรุณประเสริฐ หรือถนนสายอำนาจเขมราฐ จะมองเห็นเด่นชัด เป็นที่เจริญศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป เป็นสง่าราศีแก่พระพุทธศาสนา วัดสี่แยกแสงเพชร ต่อมาพระอาจารย์ทูลจึงได้ปรึกษากับคุณกระจ่างและญาติโยมชาววัดถ้ำแสงเพชร หลังจากที่ถ้ำแสงเพชรนั้นมีเสนาสนะที่ใหญ่โต และมีจำนวนมาก ประกอบกับภูเขา ป่าไม้ และสถานที่มีความกว้างขวาง ไม่สะดวกกับการบำรุงรักษา ว่าเสนาสนะอย่างอื่นก็ดูจะพอสมควรแล้ว จึงมีการจัดสรรพื้นที่ออกเป็นสองส่วน คือ ด้านบนกับด้านล่าง โดยตกลงกันว่าด้านล่างยังใช้ชื่อเดิม คือวัดถ้ำแสงเพชร ผู้ดูแลคือหลวงปู่โสม ส่วนด้านบนได้ขออนุญาตจัดตั้งวัดขึ้นใหม่ โดยใช้ชื่อว่า วัดสี่แยกแสงเพชร ตามความเห็นของท่านเจ้าคุณพระเทพมงคลกิตติธาดา หรือหลวงพ่ออมร ท่านบอกให้ตั้งชื่อตามชื่อของหมู่บ้าน และหมู่10นี้ ชื่อหมู่บ้านคือสี่แยกแสงเพชร และนี่คือที่มาของชื่อวัดนั่นเองทางทีมงานช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรา สวัสดีค่ะ